ก่อนมาเรียนเหรอไม่มีความมั่นใจ เราไม่มีเป้าหมายในตัวเองเลย ในหัวตอนมาครั้งแรกเราไม่รู้อะไรเลย
เราเทน้ำออกก่อนทำตัวเป็นน้ำแก้วเปล่าที่สุดเลย วางตัวตน วางความยุ่ง วางตำแหน่งของเราเอาไว้ข้างนอกก่อน อะไรที่รู้สึกว่า เอ๊ะ มันใช่ไหม มันใช่ไหม รอให้จบวันก่อน แล้วดูสิว่าเรามีคำตอบหรือเปล่า เราเจอคำตอบนี้หรือเปล่า
อายุตอนเนี้ย18เราแบบเห็น18รุ่นใหม่ๆเนาะเขาประสบความสำเร็จไปแล้วเรายังไม่ถึงไหนเลยเรายังไม่ประสบความสำเร็จ
ตั้งใจจะลงคอร์สเรียนอะไรสักอย่าง ตั้งใจจะทำอะไรสักที แต่สุดท้ายก็ไม่เริ่ม เพราะมีเหตุผลมากมายเลยอะค่ะ ถ้ามีแม้แต่เพียงหนึ่งเหตุผลที่มาบอกตัวเราว่าทำไมเราจะไม่สำเร็จอะ เราไม่ success หรอก
เราชอบ การที่ได้กำลังใจจากผู้อื่นเขาแนะนำเราว่าเราเป็นยังไงเราไม่รู้ว่าเราเป็นแบบนี้เราแบบหาคำนี้มานานเราไม่รู้มันคือคำว่าอะไรเพิ่งมารู้ว่าเขามองว่าเราขยันจริงๆคำว่าขยันมันซ่อนอยู่กับเราสมัยเด็กเราขยันโตมาเราขี้เกียจมากเลยมาได้คำนี้รู้สึก ปลุกพลังใจของตัวเองขึ้นมาเยอะมากครับ
สิ่งที่ทำให้เราอะคุ้มค่าที่สุดในการเกิดมาหนึ่งคือเมื่อเรารู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราอะคือใคร สองคือเมื่อเรารู้ว่าเราเกิดมาทำไม เราจะร่วมเดินทางไปค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเรา เป้าหมายของชีวิตของเรา และรู้ว่าจริงๆแล้ว เป้าหมายในการเกิดมาของเรา คืออะไร
อยากขอบคุณครับที่เขาเลี้ยงดูมาสั่งสอนเราให้เรามีวันนี้ขอโทษที่เคยเป็นเด็กที่ไม่ดีเคยเป็นเด็กเกเรสัญญาว่าจะเป็นลูกที่ดีตลอดไป จะเรียนให้ได้แบบที่เราตั้งมั่นไว้อยากให้มันได้ A หมดทุกตัวแบบที่เป็นสิ่งที่เราทำอยู่มันประสบความสำเร็จมันไปได้ไกลกว่านี้ไปได้มากกว่านี้มี power มากกว่านี้ครับทำได้แน่นอน